ทุกคน วันนี้เรามาเปิด Flower Seed Pack กัน อันสุดท้าย โอเค Pink Lily นะครับทุกคน วันนี้ก็เกลือมากเลยครับ มีแค่ Pink Lily ที่ไม่เกลือ งั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย